สวัสดีครับ มาแล้วครับผม โช๊คแก๊สซี่ ที่ผมสั่งไว้แบบกระปุก รอมา1อาทิตย์เต็มครับผม มาแกะดูกันว่าของจริงจะสวยแค่ไหน ก่อนนะแกะเลย ว้าว <laughs> นะครับอ๋อมีบอกรุ่นด้วย นี่ ตรงนี้เขาจะบอกรุ่นด้วยนะครับ pcx นี่ครับ ความสูง 230 มิล 320 มิล หลงเบอร์ แล้วจะเป็นยังไงโห ของเขาออกแบบมาดีมากเลยนะครับ แกะไหนต่อ นี่ แกะ อ๋อเขาซีลมาอย่างดีครับ แปะเทปกาวมาให้อีกเซเบเซเบโอ้โอ้โอ้มาแล้วครับ นี่แหละ ผมรอคอยมา1อาทิตย์ โอ้สวยนะครับเนี่ยห่อโฟมกันกระปุกกระแทกมาด้วย นี่นะครับแก๊สซี่ปรับ rebound ได้ในเรื่องปรับ rebound ยังไงผมไม่รู้ไม่เคยเล่น เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้ก่อน โอเค ตั้งค่ายังไงผมยังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยศึกษานะฮะ อันนี้ผมมารีวิวคร่าวๆครับผม นี่นะครับ ผมได้มาราคา 4,200 ครับผม ราคาแค่ 4,200 เดี๋ยวนี้แปะด้านในสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวเอาแปะด้านในครับ อันนี้เป็นตัวปรับ rebound ได้นะครับ ตัวรองตัวท็อป แกนไหนก็ใหญ่ ผมว่าน่าจะโอเคอ่ะ นี่ครับ โช๊คแก๊สซี่ ผม เดี๋ยว ผมรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ผมใส่ ในรถนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหน ครับ